รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นางภิญญาพัชญ์ เกตุคชา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางปลาสมุทรวันราชบำรุง สำนักงานสกสคจังหวัดสมุทรสาคร ประวัติการทำงานที่ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ผู้เรียนผู้ปกครอง หรือชุมชน เพื่อขอรับรางวัลในครั้งนี้ ประวัติการรับรางวัลหรือเกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ผู้เรียน ผู้ปกครอง หรือชุมชน ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ความสำคัญและความจำเป็นของงาน การจัดหาส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียนให้ได้รับสวัสดิการและสวัสดิภาพที่ดี โดยการสร้างองค์กรเสริมสร้างสุข ด้วยการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพเพื่อทุกคน ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญ เพราะรอยยิ้มของทุกคนคือความสุขใจ ผลงานที่นำเสนอขอรับรางวัล ผลงานการส่งเสริมสนับสนุนสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ผู้ปกครอง และผู้เรียน ชื่อผลงาน องค์กรเสริมสร้างสุข ด้วยการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพเพื่อทุกคน ระยะเวลาดำเนินงาน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน รวม สอง ปี เจ็ด เดือน ยี่สิบสาม วัน นับถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ร้อยละร้อยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ ตามความจำเป็นและความเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นวางแผน ศึกษาสภาพปัญหา สร้างทีมงาน ขั้นลงมือปฏิบัติตามนโยบายองค์กรเสริมสร้างสุข ดังนี้ ด้านสวัสดิการ ได้ดำเนินการจัดสวัสดิการสำหรับคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามความจำเป็นและความเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง ด้านสวัสดิภาพ ได้ดำเนินการจัดหาดูแลส่งเสริมความปลอดภัยและความมั่นคงของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ขั้นนิเทศติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงาน มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ขั้นสรุปและรายงานผลต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ ความสำเร็จของงาน เชิงประจักษ์ทั้งในระดับชุมชน ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ประโยชน์ที่ได้รับ ทุกคนสามารถทำงาน และเรียนอย่างมีความสุข และส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไข ปัญหาที่พบในการดำเนินงานได้แก่ การขาดแคลนงบประมาณ วิธีการแก้ไขระดมทรัพยากร ความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่าย วิธีการแก้ไข ใช้การสร้างความเข้มแข็งจากคณะทำงานภายในโรงเรียน ความมุ่งมั่นและการเสียสละในการทำงาน